งั้นเดี๋ยวส่วนถัดไปก็คือจะเป็นของเรื่องขนาดหน้าจอนะคะ แล้วก็ความเหมาะสมของตามอุปกรณ์ต่างๆอ่ะ อย่างแรกคือหน้าจอเนี่ยมันจะต้องตามขนาดนี้นะคะ ก็คือ อ่าจากเล็กไปใหญ่นะคะ ก็คือพัน อ่า หนึ่งพันยี่สิบสี่ พันสองร้อยแปดสิบ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พันหก หนึ่งเก้าสองศูนย์ แล้วก็ สองห้าหกศูนย์ นะคะ อันนี้คือขนาด หน้าจอมาตรฐานที่ user ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะใช้งานกันนะคะ รวมถึงเราต้องดูตอนที่มันซูมเข้าซูมออกด้วยบนเบราว์เซอร์นะคะ ส่วนตัว mobile mobile อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ เรียงจากเล็กไปใหญ่ก็คือ สามร้อยยี่สิบ สามร้อยหกสิบ แล้วก็ สี่ร้อยยี่สิบแปด นะคะ ก็เวลาทดสอบก็เช่นเดียวกันทดสอบทั้ง Android แล้วก็ Safari นะคะ ต้องบอกอย่างหนึ่งว่าตัว Google Chrome อ่ะ ส่วนใหญ่ เออไม่ใช่ Safari ดิ ต้องบอกต้องบอกว่า iPhone นะคะ เพราะว่าขนาดหน้าจอมันก็จะแตกต่างกัน แล้วก็รวมถึงการทดสอบบนตัวเบราว์เซอร์ ก็คือทดสอบทั้ง Google Chrome แล้วก็ Safari นะคะ ต้องบอกก่อนว่า Google Chrome เนี่ย บางทีอ่ะแสดงผลอ่ะถูกต้องตามขนาดที่เราต้องการ แต่ว่าบน Safari เนี่ย บางคำสั่งที่เราใช้บน Google Chrome อ่ะ มันอาจจะใช้งานกันไม่ได้ หรือว่าใช้แล้วเนี่ยอาจจะมีผลหรือเอฟเฟกต์ที่ต่างกัน นะคะ อันนี้ก็เราต้องทดสอบทั้งสองเบราว์เซอร์เลย ก็คือ Google Chrome แล้วก็ Safari Desktop ก็เหมือนกันนะคะ แล้วก็ Desktop อาจจะเพิ่มเติมในส่วนของเบราว์เซอร์ที่เป็น Firefox ด้วย เพราะว่ามันก็มีผลเหมือนกันบางคำสั่งนะคะ ของตัว CSS อะนะ ทีนี้ อ่ะ หน่วยที่ใช้นะคะ เวลาเรา ตั้ง element ต่างๆ พวกนี้ มันก็ พี่แนะนำว่าตัวขนาดการกำหนดพวกหน่วยพวกนี้ค่ะ มันก็พี่แนะนำว่าไม่ควรที่จะเป็นใช้พิกเซลมากนัก ใช้ พี เอ็กซ์ เนี่ย เพราะว่ามันเป็นการกำหนดแบบตายตัวนะคะ หรือที่เรียกว่า absolute range ตัวนี้นะคะ มันคือเป็นหน่วยที่กำหนดแบบ fix ขนาด fix ขนาดหน้าจอนะคะ ถ้าอันไหนที่ลูกค้าบอกว่าส่วนนี้มันจะต้องขนาดเท่านี้จริงๆ ก็อาจจะต้อง fix เป็นหน่วย พี เอ็กซ์ เข้าไปนะคะ ตาม Figma ที่เขากำหนดมาให้อ่ะตัว Figma เขามันก็จะมีบอกอยู่เนาะว่ามันใช้ขนาดเท่าไหร่ Y height ตรงนี้ก็กำหนดเข้าไป แต่ว่าถ้าบางส่วนที่มันจะต้องหดหรือขยายตามหน้าจอ อันเนี้ยมันจะต้องใช้อีกหน่วยหนึ่งที่เรียกว่า relative คือหมายความว่ามันจะยืดหดตามขนาดหน้าจอหรือการทำ responsive นั่นเอง มันจะมีตั้งแต่หน่วยเปอร์เซ็นต์ อี เอ็ม อาร์ อี เอ็ม นะคะ วี เอ็ม วี เอช ต่างๆ อ่ากำหนด min y อี เอ็กซ์ ซี เอช แต่โดยปกติอะที่ใช้ที่น่าจะใช้กันประจำแล้วก็อ่าเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับมันน่าใช้มากกว่าก็คือจะกำหนดเป็น วี ดับเบิลยู กับ วี เอช นะคะ แล้วก็หน่วย อี เอ็ม อ่าอ่าเปอร์เซ็นต์ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้เหมือนกัน อาจจะใช้แต่ต้องดูตามเบราว์เซอร์ด้วยนะคะ ว่าบางทีอ่ะเปอร์เซ็นต์เราอาจจะกำหนดไว้ที่ ยี่สิบ มันพอดีเป๊ะกันใน Google Chrome แต่พอเราไปบน Safari อ่ะมันอาจจะขยายมากกว่านั้นหรือหดเข้าไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเปอร์เซ็นต์อ่ะจะไม่ค่อยนิยมใช้ อาจจะใช้เป็น อี เอ็ม มากกว่า แต่เราต้องกำหนด CSS ตัวหลักของเราก่อนว่ามันจะใช้กี่พิกเซล เพราะว่า อี เอ็ม อ่ะมันจะเป็นหน่วยที่เหมือนกับเป็นการนับจำนวนเท่าจาก CSS ที่เรากำหนด parent ของมัน อันนี้อันนี้เคยได้ยินไหมว่าอ่า CSS จะมี parent แล้วก็ child เหมือนแบบ CSS ในส่วนของแม่ลูกอะค่ะ เราต้องกำหนดตัวแม่ขึ้นมาก่อนว่าเราจะใช้ขนาดเท่าไหร่นะคะ แล้วถ้าไปตามขนาดหน้าจอต่างๆ เราถึงใช้ตัวหน่วยอื่นๆที่ไม่ใช่ตัวพิกเซล อาจจะเป็น อี เอ็ม ก็ได้หรืออ่า วี ดับเบิลยู วี เอช อย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่ว่ามันจะได้ปรับตามเท่าของตัว parent หรือตัว CSS หลักที่เราตั้งเอาไว้นะคะ อันนี้มันก็จะเรียกว่า parent แล้วก็ child อ่ะ อันนี้ก็คือ อี เอ็ม เนี่ยจะกำหนดเป็น อ่า เป็นเท่าของตัว element ที่เรากำหนด parent ไว้ที่ใกล้เคียงที่สุด ส่วน วี ดับเบิลยู กับ วี เอช อันนี้ก็คือจะกำหนดตามขนาดของเบราว์เซอร์ อ่า วี ดับเบิลยู อย่าจำ อย่าจำ น่าจะจำกันง่ายอยู่ เพราะว่า วี ดับเบิลยู ก็คือกำหนด Y ก็คือความกว้างนะคะ ส่วน วี เอช มันคือกำหนดตามความยาวของ อ่า ตัวเบราว์เซอร์ หรือตามขนาดหน้าจอนี่แหละ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็คือเวลาเราใช้อะค่ะ ที่หลักๆจริงๆ ก็คือจะมี อี เอ็ม กับตัว วี ดับเบิลยู แล้วก็ วี เอช นะคะ ตัวอื่นก็ใช้ได้เช่นเดียวกัน ก็ดูตามความเหมาะสมอีกทีหนึ่งนะ อ่ะ อันนี้ก็ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะ อ่ะ จริงๆแล้วหน่วยพวกนี้มันใช้ได้ตั้งแต่กำหนด Y height ปกติ หรือว่าจะเป็นพวก อ่า ขนาดฟอนต์ก็ได้เหมือนกันนะคะ ที่เราเห็นเนาะ อ่า หรือว่าการกำหนดตามใช้ร่วมกันกับ margin ก็ได้ margin ที่มันจะกำหนดตำแหน่งซ้ายขวานะคะ padding ก็ได้ ตัว padding ก็คือเป็นการกำหนดระยะห่างเนาะ จาก element ข้างนอกไปมาจนถึงข้างในนะคะ ก็ใช้ร่วมได้เหมือนกัน โอเค ต่อมาก็คือจะเป็น ในส่วนนี้ก็คือจะเป็นตัวสำคัญแล้วนะคะ ว่าในการคำนวณของ ขนาดหน้าจอของเรานะคะ ก็คือต้องบอกก่อนว่าหน้าจอในปัจจุบันน่ะ มันมีขนาดที่ไม่เท่ากันอยู่แล้ว แล้วยิ่งมีการซูมเข้าซูมออกด้วยนะคะ มันก็จะมีเปอร์เซ็นต์ในการที่เรากำหนดตัว CSS หลักของเราอ่ะ มันอาจจะไม่ได้ตายตัวสำหรับทุกๆขนาดหน้าจอนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้คำสั่ง medium query นะคะ ในการกำหนดว่าถ้าขนาดหน้าจอเท่านี้ อ่ะให้ อ่าช่อง ช่อง input ของเราอ่ะขนาดเท่าไหร่นะคะ ก็วิธีการใช้ของมันก็คือจะเป็น medium คำสั่งนี้นะคะ เป็นคำสั่ง CSS นะ จะเป็น at medium screen and แล้วเราก็กำหนด max y min y เข้าไปว่า อ่า ถ้าขนาดหน้าจอมากกว่าเท่านี้ไปจนถึงเท่านี้ เราจะให้ใช้ อ่า element ส่วนนี้ค่ะ ขนาดความกว้างความยาวเท่าไหร่ ได้เหมือนกัน หรือว่าถ้าขนาดหน้าจอเล็กเนี่ย อาจจะให้ อ่า ปุ่มบางปุ่มเนี่ยหายไปก็ได้เหมือนกัน นะคะ เราก็ใช้กำหนดตัว medium <coughs> media screen ตัวนี้นะคะ ในการกำหนด อ่า max min ความกว้างความยาวของตัว อ่า หน้าจอของเรานะคะ ใช้ได้ตั้งแต่ desktop แล้วก็ตัว mobile ทีนี้ ในการกำหนดเนี่ย มันจะต้องเป็นสัดส่วนยังไงนะคะ ให้เรากลับมาดูที่ขนาดหน้าจอที่เราจะต้องทำตัวนี้ ให้เราแบ่งเป็น เอ่อ เป็นท่อนๆออกมา อย่างเช่นถ้าประมาณ หนึ่งพันยี่สิบสี่ เนี่ย คือหมายความว่า มันจะต้อง มันเป็นขนาดมากสุดไปจนถึงน้อยสุดก่อน ก็คือมันจะอยู่ที่ขนาดหน้าจอที่ แปดร้อย นะคะ ให้เรามองไปถึงถ้าเราเปิดบน iPad mini อ่ะ iPad mini มันจะเป็นขนาดความกว้างประมาณ เจ็ดร้อย กว่าๆ เราอาจจะกำหนดไว้ที่ อ่า ไอตัว min y ตัวเนี้ยอาจจะกำหนดไว้ที่ ห้าร้อย หรือ หกร้อย ก็ได้ แล้ว max y ก็อาจจะกำหนดไว้ที่ หนึ่งพันยี่สิบสี่ หรือว่าอาจจะตั้งมากกว่านั้นเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย ก็ได้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ตามสัดส่วนเลย หรือว่าถ้าเป็นขนาดหน้าจอที่ อ่ะ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ อ่ะ เราก็อาจจะกำหนดหน้าจอไว้เป็น หนึ่งพัน จนถึง พันสาม สามพัน ก็ได้ หรือ หนึ่งพันสามร้อย ก็ได้ค่ะ แล้วเราค่อยกำหนดต่อมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้ นะคะ อันนี้ก็คือการแบ่งสัดส่วนหรืออัตราส่วนของมันนะ ก็ใช้ medium อ่า media query ตรงนี้ได้นะคะ ในการกำหนด อันนี้มีใครสงสัยไหมเอ่ย
คือตรงไอ้ไอ้ตรงส่วนกำหนดอะไรพวกนี้ก็คือ เราเราจะกำหนดเป็นประมาณเหรอครับพี่ว่าแบบถ้าขั้นต่ำตัวนี้ เป็นจนถึงตัวนี้ให้ให้แสดงแบบว่าแสดง สัดส่วนแบบนี้อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ เราก็ดูขั้นต่ำก่อน ก็ถ้าอยากเป็นอ่าที่พี่บอกเมื่อกี้ถ้าเป็นตัว หนึ่งพันยี่สิบสี่ อะค่ะ ให้เรามองทะลุไปถึงถ้าเราเปิดใน iPad mini หน้าจอที่มันเล็กอะนะ มันก็จะประมาณ
ครับ
หกร้อย ก็คือกำหนดไปเลยตรงเนี้ย หกร้อย แล้วก็ Max Y ก็อาจจะต้องกำหนดเกินกว่า หนึ่งพันยี่สิบสี่ ก็อาจจะเป็น หนึ่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ก็ได้
ครับผม
ประมาณนี้ แล้วก็เราก็กำหนดของเราไปเรื่อยๆก็ได้ค่ะ
อ๋อมันมันซ้อนกันได้ใช่ไหมครับพี่
หนึ่งพันหนึ่งร้อย อ่าถ้าสมมติว่า
แต่ว่าสมมติ
อ่า
อ่ะอย่างอย่างนี้ก็เป็นหนึ่งหนึ่งจอใช่ไหมครับพี่ไอ้ตรงส่วนส่วนแท็กนี้นี่ก็คือหนึ่งจอแล้วถ้ามีอีกหนึ่งจอมันก็มันมันก็จะอยู่ระหว่างเอ่อเอ่อเก้าร้อยถึงพันสามนี้ก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะอ่ะ เดี๋ยวพี่ทำให้ดู
อ๋อโอเค
อันนี้ก็จะเป็นอ่า สมมติอันนี้พันหก อันนี้หนึ่งพันหนึ่งร้อย และถ้าเราจะกำหนดสัดส่วนตัวถัดไปนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น หนึ่งหนึ่งศูนย์ ไปจนถึง พันสอง
ครับผม
พันสองไปถึงพันสามอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็จะต่อกันไปใช่ไหมครับพี่
กำหนดไปเรื่อยๆ ใช่
อ๋อใช่ครับ
แล้วก็ อ่ะ อันนี้คือกำหนดแบบระหว่างนะคะ จริงๆแล้วมันก็กำหนดแบบเดี่ยวๆก็ได้ เป็นแบบว่าถ้ามันเกิน ถ้าหน้าจอค่ะ ขนาดหน้าจอมันเกิน พันสามร้อย ขึ้นไป ให้มัน อ่า ใช้ element ที่อยู่ในนี้ เอ้ย ใช้ CSS ที่อยู่ในนี้ได้เลย
อ๋อโอเคครับพี่ก็คือขั้นเทิดมากกว่านี้ก็คือตามตามอันนี้เลย ไม่ได้มีกำหนดขอบเขต
ใช่ แต่ว่าถ้าแบบเราจะต้องทำเหมือน
โอเค
อ่า เหมือนบางจุดมันจะต้องมา sensitive จริงๆ ที่ เอ้ย ถ้ามันเกินแล้วมัน ถ้าขนาดหน้าจอมันเล็ก แล้วไอช่อง input อะเรามันเกินอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะต้องกำหนดลักษณะแบบนี้ หรือจะแบบนี้ก็ได้
ครับผม
อ่า ก็เปลี่ยนคำสั่งเป็น
โอ
min แทน
โอเคครับผม
โอเค ตรงนี้มีใครสงสัยไหม เพราะว่าส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนสำคัญตรงที่ว่า มัน มันเป็นเรื่องของตามขนาดหน้าจอแล้วก็เรื่องของ responsive นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้เราลองดูว่าหน่วยไหนที่มันน่าใช้นะคะ แล้วก็รวมไปถึงการกำหนดสัดส่วนของมันว่ามันจะต้องกำหนดยังไงนะคะ แล้วก็ อาจจะอีกนิดนึงตรงที่ เวลาที่เรากำหนดอะค่ะ นอกจากเราจะใช้ตัว media ตัวเนี้ย ให้เรากำหนด parent นะคะ ก็คือตัว CSS ที่เขา ถ้าเรียก ถ้าพูดกันแบบ อ่า ง่ายๆนะคะ ก็คือตัวหลักหรือตัวที่เป็นตัว default นะคะ ก็เราก็กำหนดขึ้นมาว่า เอ้ย ตัวเนี้ยใช้ฟอนต์ ห้าสิบ นะ อ่า ใช้พวกเส้นอะไร padding background อะไรพวกนี้ค่ะ ก็คือกำหนดขึ้นมาให้เรียบร้อย แล้ว ถ้าสมมุติว่าเราจะกำหนดแค่เฉพาะถ้าหน้าจอหนึ่ง หน้าจอ หกพัน ไปจนถึง หนึ่งหนึ่งศูนย์ เนี่ย ให้ตัวฟอนต์อะเราเล็กลง ก็อาจจะกำหนดแค่นี้ เราไม่ต้องกำหนดตัวทั้งหมดพวกนี้นะคะ เรากำหนดแค่เฉพาะบางอย่างที่เราต้องการเปลี่ยนแปลงเท่านั้น อย่างเงี้ยเป็นต้น หรือว่าเราอาจจะไม่กำหนดตัวหลักของเราก็ได้ เพื่อที่จะ ลดการใช้ CSS ที่มีเกิดขึ้นซ้ำนะคะ เราก็อาจจะมีกำหนดแค่เฉพาะ ตัวที่มันใช้งานจริงๆ อย่างเช่นพวกเส้นเอยหรือว่าตัว ขนาดเอยอะไรพวกนี้ค่ะ หรือว่าพวก background พวกสีตัวอักษรอะไรพวกนี้ เอาที่เฉพาะที่มันเป็นพื้นฐานของมันที่ มันจะ ต้องใช้จริงนะคะ ส่วนบางอย่างที่มันจะต้องแบบ responsive ตามขนาดหน้าจอ เราก็ให้มาใส่อยู่ที่ตัวที่เราแบ่งสัดส่วนตรงนี้แทน อันนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของตัวขนาดหน้าจอแล้วก็การกำหนดสัดส่วนที่เหมาะสมกับตามอุปกรณ์นะคะ